โอ้โห แม่กันเลยครับ สวัสดี FC ด้วยนะ ทุกท่านนะครับ ที่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม มากันนะครับ แต่คลิปนี้กันเลยนะครับผม ผมโจ้สายลุยนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ใครมาแล้วอย่าลืมไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เนาะ ไลค์กดกระดิ่งด้วยครับ อย่าลืมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ แต่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม เอ็ดเพลอ
เอ็ดเพลอ
เด้ งอ เกาะเขามันตึง ไอ้ ยังใช้งานได้อยู่เด้อ ตึงนะฮะ
เสียยากอะ ตั้งจะตกจะตก โอ้ นั่นนะ มันดีแล้ว มือจะไปข้อให้มันเดี๋ยวมันสัง โอ้ย บางสีเกเดอยู่
เด้ นี่ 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 นี่
เอาเพราะมันขอมาแนวนี้เสียบน่ะ
เออ ยำก็ยำ ยำปานใดก็มันขออยู่
โอ้ย กูขี้กันแม่มึงเลยกินเด้ บ่ปาน
สวัสดี FC นาราของแม่นะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกวิกากันนะครับตอนบ่ายนะครับผม สวัสดี FC ดาราทุกท่านนะครับผมใครมาแล้วอย่าลืมนะครับ ตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเคยกัน อยู่บ้างกันนะครับสวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี สินาราทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กระดิ่งกันด้วยอย่าลืมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม กินกันนะครับผมไม่มีอะไรกินเดี๋ยวเรา หาทำแนวกินกันนะครับ ผักหวานผักหวาน ผักหวานปรุงแล้วนะครับสวัสดี สินาราทุกท่านครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี สี่ทุกท่านด้วยนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืม ตามคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมอย่าลืม เข้ามาช่วยติดตามคลิปย้อนหลังให้ด้วยครับผมอย่าลืม เข้ามาดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับ หวานกับผงแล้วผงแล้วนะครับผม คุณ FC เนล่าช่วยๆด้วยนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกัน ส่วนโจสายลุยนะครับผม อยู่บ้านครับผมขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับผม มาอยู่ด้วยกันมากระต้อนบากันนะครับ ลืมเลยนะครับเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่นะครับขอบคุณ สินาราทุกท่านนะครับผมที่อยู่ซอนจู้สายลุยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันครับ บ๊ายบายนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เอาไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมกันด้วยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ จะช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่มันอยู่ทางคลิปนี้นะครับ อย่าลืมดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม กดหัวใจกันรอด้วยนะครับ นั้น 1,000 ไลค์กันด้วยครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับสายลุยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ อย่าลืม อันนั้น 1,000 ไลค์กันด้วยครับ ขอบคุณ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ หัวใจรอด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ผมอย่าลืมกดหัวใจกันรอด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลัง อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ จะช่องโจ้สายลุยนะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จุบุจุบุนะครับ วันรัก FC ทุกท่านนะครับ